วันนี้นี่มีความรู้เกี่ยวกับโรคตาบอดสีมาฝาก ก่อนอื่นกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้นี่หน่อยนะคะ ผู้ที่เป็นโรคตาบอดสีคือภาวะการมองเห็นสีบางสีได้ไม่ชัดเจน หรือผิดเพี้ยน โดยมักจะพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ผู้ที่เป็นตาบอดสียังคงมองเห็นภาพได้ชัดเจน แต่เห็นสีต่างๆ ผิดจากคนปกติ โดยไม่สามารถมองเห็นสีแดง สีเขียว หรือสีน้ำเงินได้ชัดเจน สาเหตุของตาบอดสีมาจากกรรมพันธุ์ โรคที่เกี่ยวกับดวงตา และโรคอื่นๆ เช่น อัลไซเมอร์ และโรคเบาหวาน อาการของโรคตาบอดสีจะจดจำและแยกสีต่างๆ ได้ไม่ชัดเจน ในบางรายสามารถมองเห็นได้เฉพาะสีดำ สีขาว และสีเทา สำหรับผู้ที่ต้องการเช็คว่าเป็นโรคตาบอดสีหรือเปล่า สามารถมาเช็คได้เบื้องต้นที่ร้านแว่นตายูนิ อยู่ฝั่งเดียวกับธนาคารกสิกรไทย ร้านเปิดให้บริการทุกวันค่ะ หรือจะทักมาสอบถามเส้นทางก่อนก็ได้ แล้วเจอกับนีได้ใหม่ในคลิปหน้า